แฮ่ดิแฮ่แฮ่ฉลามฉลามแฮ่
เฮ้ย เหมือนนะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เหมือนนะ ว่าไป
4 and 5 and 6 and 7 and 8 1 2 3 and 4
ทุกคนงงคืออะไรอ่ะ
ทุกคนงง
เฮ้ยเราเตรียมนะเราเตรียมมานะเออ
เตรียมนะเมื่อกี้อะ
เราสมมติว่าจบเพลงแมมมอส
พร้อมเราจะกลับไปยิ่งใหญ่อีกครั้งรวมพลังพวกเราคือแม่มด
ใหญ่อีก
ไม่หมายถึงให้แนะนำตัว
อ๋อหมายถึงจบครึ่งแรก
อ๋อ เห็นแววแล้ว
จบครึ่งแรกก็ยาวไปอ่ะ
อันนี้สรุปให้แนะนำตัวยังไงนะ
สวัสดีไงก็เลยเอาเลยก็ได้
อ๋อโอเคได้ค่ะก็1
ค่ะ
2 3สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา BNK48 ค่ะ
BNK48 ค่ะ
เย้ก็วันนี้นะคะ
กลัวเมื่อกี้ไหลยาวไปหน่อยก็เลยให้สวัสดีซะหน่อย
โอเค
ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Digital Live Studio ประจำวันที่ 13 สิงหาคม 2563 นะคะแน่ทางการปะ
เต็มยศไปเปล่า
ตามสคริปต์เป๊ะเป๊ะ
อ่านตั้งแต่บรรทัดนี้เลยปะ
ก็ชื่อไลฟ์วันนี้นะคะ ก็ชื่อรับน้องใหม่ไม่ร้ายแต่
แต่
แต่น่ารักอ่ะ
น่ารัก
ไม่ร้ายแต่น่ารัก
ตอน เรารุ่นหนึ่งไม่เห็นน่ารักงี้บ้างเลยเนาะ
เพราะว่าไม่มีใครมารับน้องเราเป็นรุ่นแรกจะให้ใครมารับว่าแต่ที่บอกว่าไม่ร้ายแต่น่ารักนี่หมายถึงเราหรือหมายถึงน้อง
เราดิ
ถ้าเราจะเป็นไม่น่ารักแต่ร้าย <laughs> จะเป็นกลับกัน แต่ว่าอันนี้มันมาจากน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ใช่ไหมหรือเป็นไม่ร้าย หรือว่าคือไม่
น้อง
ไม่รู้ ไม่รู้
เล่นคำเปล่าเล่นคำ
เล่นคำอยากให้พี่ไม่ร้าย
อ๋อ
อ๋อไม่
อ๋อ
โอ้เห็นพวกหนูเป็นคนยังไงถึงจะร้ายกับน้องใหม่หนูว่า
ร้ายแต่น่ารัก เดี๋ยวรอดู
เออ
หนูค่อยๆ
เลยนะ
เออ
ไล่เลเวลความร้ายอยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็ร้ายขึ้นเรื่อยๆ
เออ
เดี๋ยวไปเรื่อยๆน้องคือตาเขียวปากเลือดออกเลยไม่ใช่
ใช่
ขนาดนั้น
ว่าแต่เอ๊ะ
มาได้ยังไงไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน
ดูใครรู้ว่ามาจากไหน
ดูยิงสามกล้อง
วันนี้นะคะเราจะมาแค่3คนเหรอคะขอคัดใหม่ได้ปะช่วยคัดให้พี่หน่อยว่าแต่เอ๊ะวันนี้เรามากันแค่3คนเหรอคะไม่ได้ค่ะไม่ได้มีแค่พวกเรา3คนแน่นอน
ได้ ถามเองตอบเอง
อะไรอ่ะ
เรามีทีมตู้ปลาอย่างที่ปันพูดไปเมื่อกี้ว่าทีมตู้ปลาของเราคือ
เอเนจีอะไรอ่ะ
รับน้องใหม่ไม่ร้ายแต่น่ารัก
น้อง น่ารัก
ใช่ค่ะงั้นช่วงหน้าเราจะมาพบกับน้องๆกันค่ะไปรอพบช่วงหน้าได้เลยครับ
อ๋อ ปรากฏเป็นพี่เนยอ่ะเปลี่ยนเป็นแต่งชุดเป็นเด็ก
เปลี่ยนเป็นชุด
แล้วพี่ก็เดินมาพร้อมกับเอ๊ะมาได้ยังไง
<laughs> มาจากไหนอ่ะ
ไปฟัง Heavy
ไป
ไป
Rotation ก่อน
ค่ะ
ปิด
เลยครับ
คัดโต๊ะ
โอ้
ค่ะเฮ้ย
มีเอฟเฟกต์เสียงซาซาให้ด้วย
เสียงอะไรอ่ะ
เพิ่งเคยได้ยิน
หรือว่าไม่ช็อต
ไม่ใช่เสียงฉาบ
อ๋อเสียงฉากอ๋อเสียงพลุใน MV ไง
อ๋
ตอนจบ
อ๋อ
อ
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะคะ
ครับค่ะ
ก็ช่วงนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำน้องๆรุ่นที่3ให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะแต่ว่าเราจะไม่แนะนำตัวแบบธรรมดาเพราะว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เราทำบ่อยมากเวลาเราอยู่
ใช่ค่ะ
theater สมัยปาร์ตี้เลยก็
อืม
ก็คือ
คือเพลงเพลงหนึ่งนะคะที่จะเป็นเพลงที่สามารถเห็นได้ทั้งชื่อของน้องๆแล้วท่าเต้นของน้องๆพร้อมไหมคะ
ต้องเป็นที่จดจำ
พร้อมค่ะ
เป็นที่จดจำอันนี้คือกลองนะคะ
แน่ๆ โอ้โห
ซึ่งวิธีใช้คือใช้หัวโขก
ไหนลองตีสิ
ปึ้ง
ตีเป็นเปล่า
ได้อยู่ไม่เป็น
อ่ะไหนลองมาสักเพลงหนึ่ง
หนึ่งสองสาม มันร้องไงน้องชื่ออะไรตึงตึงน้องชื่ออะไรตึง
อ่ะมันอะไร เอ้ย
อ่ะได้หมด
จ่อยอะ
เดี๋ยวให้พี่เขาช่วย
เออพี่ช่วยนะ
โอเคงั้นเรามาเริ่มที่น้องคนแรกเลยดีกว่าค่ะมา
ค่ะ
one two three go น้องชื่ออะไรเอ้าน้องชื่ออะไรเอ้าน้องชื่อ
two three น้องชื่ออะไร
เอาลืม
น้องชื่อเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
เอิญค่ะแล้วประเด็นคือหนูร้องว่าน้องใช่ไหมพี่เขาเป็นพี่หนู
ไม่เป็นไร
โอเคมาเอาใหม่เอาใหม่
เข้าใหม่ไหมเข้าใหม่เดี๋ยวนะ
เข้าไปใหม่พี่ถือว่าทุกคนไม่เคยเห็นนะ โอเคต้องพูดชื่อด้วยนะสองพยางค์นะเอิญเอิญอะไรอย่างงี้นะคะพี่ครับ
เฮ้ย
เอิญเอิญ
เราเล่นเอิญก็พยางค์เดียวก็ได้
พยางค์เดียวก็ได้แล้วแต่หรืออยากเติมเพื่อความเป็นที่จดจำแต่ว่า
เอิญนี่
โอเค
ถ้าขอเยอะ
มาหนึ่งสองสามไปน้องชื่ออะไรเฮ้น้องชื่ออะไรเฮ้
อ้าว
ๆมา
น้องชื่อ
เอิญค่ะ
น้องชื่อ
เอิญค่ะ
ชอบทำท่า อย่างงี้อย่างงี้ชอบทำท่าอย่างงี้อย่างงี้
งี้ อย่างงี้อย่างงี้
ต่อเลยนะน้องชื่ออะไรเอ้าน้องชื่ออะไรเอ้าน้องชื่อ
เจ้าเข็ม
น้องชื่อ
เจ้าเข็ม
ชอบทำท่าอย่างงี้อย่างงี้ชอบทำท่าอย่างงี้อย่างงี้
มีกัดปากกันนะ
เสียวหัวน้องชนมากไปน้องชื่ออะไรเอ้าน้องชื่ออะไรเอ้าน้องชื่อ
พีคค่ะ
น้องชื่อ
พีค
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
มา
น้องชื่ออะไรเอ้าน้องชื่ออะไร
Go
น้องชื่อ
พิมพ์ค่ะ
น้องชื่อ
พิมพ์ค่ะ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
มาน้องเรียบร้อยจัง
น้องชื่ออะไรเอ้าน้องชื่ออะไรเอ้าน้องชื่อ
โมเน่ค่ะ
น้องชื่อ
โมเน่ค่ะ
ชอบทำท่าอย่างนี้ว้าวชอบทำท่า
อย่างนี้อย่างนี้
บอกมา
น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรน้องชื่อปันค่ะน้องชื่อปันค่ะชอบทำท่าอย่างนี้
ชอบทำท่า
ไม่เอาเขินแล้ว
พอ เย้
เอาผ้าอยู่ข้างหลังผ้าอยู่ข้างหลัง
สวัสดีค่ะวันนี้จะมารายงานนะคะสภาพอากาศนะวันนี้
สภาพอากาศอึมครึม
เปล่าอากาศเหรอ
เรา เฮ้ยจริงๆเมื่อกี้ต้องบอกว่าถ้าน้องมาแบบสายแบบน่ารักมากเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ในรุ่นหนึ่งเลย
เพราะปกติเราทำยังไงคะ
ก็คือจะเต้นแบบสไตล์พี่หวาน
เฮ้ยพี่ยังจำปันได้อยู่เลยตอนพี่เจอปันครั้งแรกเขาที่คอยคิดแบ่งปันค่ะ
มันอันนั้นยากอันนั้นยาก
เราให้น้องทำบ้างไหมเรานอกสคริปต์เลยไหม
ใช่
ได้
ได้
เฮ้ยได้เหรอ
เพื่อความพอใจเพราะเราเป็นพิธีกรเราทำอะไรก็ได้ให้คิดท่าที่มาจากชื่อสมมติว่าคนดูท่าเราที่ออกท่าทางเนี่ยต้องรู้เลยว่าเราชื่ออะไร
ใช่
แต่ปัน
ตอนนั้นปันชื่อปันปันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปันของปันมาจากปัญหาปัญญาแบ่งปันหรืออะไรแต่ตอนนั้นก็เป็นแบ่งปัน
แล้วตอนนี้รู้ยังคะว่ามาจากปันอะไร
ปัญญาอ่อน
<laughs>
หนูว่าน่าจะปัญญาอ่อน
พี่เนยทำท่าอะไร
พี่จำไม่ได้ว่ะ
หนูจำของพี่ไข่มุกได้พี่ไข่มุกวิ่งมาก็
ไข่มุก
เป็นเหมือนแบบว่าเป็นหอยหอย
หอย
อ๋อเปลือกหอย
หอย
โมเน่บอกยากแล้วฉันอะ
โอ้ยากอ่ะอันนั้น
โมเน่แปลว่าอะไรนะ
มันเป็นชื่อของศิลปินค่ะ
อ๋อ
ตายแล้วไม่รู้เลยคราวนี้
ยากอะยากอะ
ไม่รู้จะทำท่าอะไร
หรือว่าเรากลับมาสคริปต์ดีกว่า
ใช่รู้สึกว่าชื่อแต่ละคนยากอะยากไปเจ้าเข็มเนี้ยทำไง <laughs> ไม่ได้มาดูแปลกๆโอเคพะข้ามไปดีกว่า
แล้วก็มาถึงสิ่งที่น้องๆทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตัวเองต้องทำอะไรก็คือ catch phrase
เยี่ยม
อันนี้ประทับใจนะของหลายๆคนเลย
ใช่
create กว่าพี่เยอะเลย
เฮ้ยของเรามันเวลาน้อยอ่ะ
หน้างานเวอร์
แต่ถามว่าเปลี่ยนไหมก็ไม่เปลี่ยนนะขี้เกียจ
คิดไม่ออกเอาเริ่มจากทางไหนก่อนดี
ปังฉุบกันไหมคะ
ไปยิงฉุบใครคนแพ้เริ่มก่อน
เวลาเราคนเยอะๆเราก็ต้องสู้กัน
เป่ายิงฉุบ
ไม่เป็นไรยิงสองคนก็ได้แล้วก็เริ่ม
ก็ไล่
ใช่ได้
ว่าเริ่มยิงฉุบอ่ะแพ้เริ่มก่อนพี่เอิญก่อน
ถ้าหนูพูด เอ้ย ถ้าหนูทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ให้
อ๋อเอาอันนั้นด้วยใช่ไหม
คัดก่อนคัดก่อนค่ะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อมีจับฉลากแล้วก็ให้เลือกเพลงก่อน เพราะว่าน้องจะมาแนะนำเฉยๆไม่ได้น้องต้องมีเพลงเพื่อผ่านการทดสอบก่อน
โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ย
อ่ะพี่เอิญจับเลยค่ะ
ค่ะ มีทั้งหมด 5 เพลงนะคะ
โอเคเปิดเลย
ได้เพลง
รถตุ๊กตุ๊ก
นะคะ
ค่ะ
อ่ะใครร้องเป็นบ้าง
อ่ะหนูว่าพี่เอิญทำได้เพราะพี่เอิญแบบว่าเป็นถือว่าเป็นผู้อาวุโสสุดในน้องๆค่ะเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีกดดันอีกกดดัน
รถตุ๊กตุ๊กพี่เอิญร้องเป็นไหมคะ
รถตุ๊กตุ๊กคนละเพลงแล้วคนละบ้าน
แล้วมันมีหลายเวอร์ชัน
รถ
อ่ะสมมติว่าขับอยู่บนถนนกรุงเทพนะคะต้องใหญ่
โอเค
3 4รถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานลงสะพานเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาช้ากระตุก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 
โอ๊ย
ช้ากระตุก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 
ผ่าน
ช้ากระตุก
จนกว่าจะแรง
ผ่านไหมคะผ่านไหมคะ
ผ่านไหม
ผ่านไหม
หนูว่าพี่ไปได้อีกพี่เอิญ
หนูรู้ว่าพี่ทำได้
พี่เอิญ
เมื่อกี้ไม่ใช่กระตุกเมื่อกี้มัน
เอากระตุกกระแทกหน้าเลยค่ะ
ปล่อยมันออกมาพี่เอิญไม่ร้ายแต่น่ารัก
อ๋อหลุดธีมหลุดธีม
หลุดธีมเหรออันนี้มันคิ้ว
ช้ากระตุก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 
แต่หนูว่าพี่คนเนี้ยไม่น่ารักนะแซ่บ
เอ้ยไม่ธรรมดา
เดี๋ยวค่อยมาเมาส์กัน
โอเคค่ะ
แนะนำ
แนะนำตัวค่ะ
พร้อม catch
phrase ครับ
ถ้าหนูทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ให้ทุกคนตอบมาว่าใจนะคะ ใจ
ครับ
บังเอิญบังเอิญบังเอิญติด
ใจ
ติด
ใจ ติดใจ
สวัสดีค่ะ เอิญ BNK48 ค่ะ
เอาจริง
อยากให้พี่เอิญลองลองคำว่า be a cool girl อยากให้พี่เอิญลองร้อง
ก็ตัวฉันนี้ be a cool girl
ใช่ใช่
ก็ตัวฉันนี้ be a cool girl
ว้าวสุดยอด
บอกแล้วพี่เขาเหมาะกับเพลง Play Girl
เรียนจบแล้วใช่ไหม
ยังค่ะเรียนอยู่ปี 4 ค่ะ
คณะอะไรคะ
คณะวิศวกรรมศาสตร์
ว้าว
นี่มันสาวเท่
ค่ะพี่เอิญค่ะ
แม่
ชอบปาน
มีอะไรที่พี่เอิญอยากจะแบบว่านำเสนอไหมคะ
ใช่ค่ะ
เล่นเป็นมุกแล้วกัน
โอเค
ดีมาก
ที่บ้านเธอมีต้นไม้ไหม ถ้ามีเราจะตัดให้หมดเลยนะ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะคะ
โอ้
ยดีอ่ะซื้อมึงนี่ซื้อ
เยี่ยม
เดี๋ยวเก็บไปเล่นบ้าง
เก็บไปเล่นจำไว้นะจำไว้
ได้
ต้นใหม่หรือยัง เริ่มต้นใหม่ โอเค เฮ้ย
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 ไม่ได้
โชว์กล้องจะได้ดูด้วยสะกดถูกหรือเปล่า
เพลง
เพลง
อะไรอะ
แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิลด้วยนะคะเราไม่แอปเปิลธรรมดานะคะ
basic basic ขึ้น stage เลยอุ้ยเราต้องมีท่าไหมอะปกติเต้นยังไงกันแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
ใส่ตูดปะ
จริงเหรอ
ปะ
3 4แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
มะละกอมะละกอมะละกออ้าวกล้วยกล้วยกล้วย
ว้าส้มส้มส้มอ้าว
แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มอ้าวแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มอ้าวแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มอ้าวแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มส้มส้ม
จะต้อง
แกล้งหนูหรือเปล่าอ่ะ catchphrase catchphrase
ก็งมเข็มในมหาสมุทรคงจะยาก ถ้าไม่อยากลำบากมางมรักในใจเจ้าเข็มได้นะเจ้าค่ะ
อ๋อเจ้า มีความอ๋อเจ้าชื่อ
ชื่อค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าเข็ม BNK48 ค่ะ
เย้น่ารักอ่ะ
เราบอกโอ้หนูอุตส่าห์เปิดตัวมาสวยๆ ไม่ให้เต้นอะไรเนี่ย มาถึงการสัมภาษณ์แบบ exclusive
หรือว่ามีอะไรอยาก present อีกไหมคะ
ค่ะ หนูรักทุกคนค่ะ
ว้าวเยี่ยมไปเลย
ใช่ค่ะ หนูบอกรักคนนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ๋อ หนูรักพี่ฟอนต์มาก ๆ เลยค่ะ
ฟอนต์ตอนนี้คือลอยแล้วนะฟอนต์ตอนนี้ไม่มีซ้อม
ไม่มีซ้อม
อาจจะดูอยู่ไปต่อคนต่อไป
จับเหลือไม่กี่เพลงแล้ว เดี๋ยวไม่ใช่หยิบออกมาเป็นเพลง beginner เย้ร้องเต้นไงอ่ะหนึ่งสองสาม
กิ่งก้านใบ
เอ้ยเฮ้ยเพลงนี้ร้องยาก
ไม่ไม่ยากไม่ยาก
จริงอ่ะโอเคงั้นพี่เตนิส
ก้านใบเวอร์ชันมันมีหลายเวอร์ชันน่ะ
เอาแบบเช่ๆ cool ๆสายพี่พีคเลยก็ได้นะเอ้ยไม่ใช่พี่ดิพีคใช่ปะ
พี่เป็นน้องนี่
เป็นน้องมัน
one two three
go
กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งอ่ะกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบชะชะใบก้านพี่เนย
โอ้
คือน้องทำได้ดีมาก แต่ตอนที่เรา
คนละบ้านอ่ะ
ไม่เป็นไรเรามีหลายเวอร์ชัน
catchphrase เลยค่ะ
ถือว่าผ่านเลยค่ะ
ทุกคนรู้จักเพลง 10 20 30 40ไหมคะ
เลย
รู้จักค่ะ
1 2 3 10 20 30 40 10 20 30 40 ผมช่วยคนจน ผมช่วยคนรวยมาช่วยผมด้วยผมติดอยู่ในใจทุกคนละค่ะ
เฮ้ยดีอ่ะ
เนาะครีเอทีฟ
ชื่อพีคค่ะ พีค BNK48 ค่ะ
เย้ค่ะเฮ้ยอยู่สมุทรปราการด้วยแล้วบ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
อ่ะมีอะไรแบบว่าอยากฝากไหมคะนำเสนอ
ก็ใครที่ชอบดูหนูแต่งตัวนะคะ ไปดูได้ใน IG เลยค่ะ
IG
ไม่ได้โปรโมทเท่าไหร่เลย peak.bnk48 @official ค่ะ
เย้เฟซบุ๊กอะเฟซบุ๊ก
เฮ้ยหนูอยากแนะนำความสามารถพิเศษหนู
ได้
หนูไม่รู้ทุกคนทำได้ไหมแต่ว่าหนูฝึกมานานมากที่มือหนู
โอ้มือเวฟ
มือเป็นคลื่นอ๋ออุ้ยดูแบบนิ้วยาวมากอะ
พี่เนยโชว์ความสามารถพี่เนย
ตั้งนิ้วให้ตรงยังยากเลยตอนเนี้ยคนต่อไป
คนต่อไป ฮิปโปแล้วพิมพ์อ่ะ
ฮิปโปถ้วยใหญ่ๆเอาไม่ใช่ขอโทษค่ะ
ไก่ย่างไป
โอ้ยง่ายง่าย
ไปไก่ย่างก่อนเลยลูก
ทำไมต้องวงเล็บว่าถูกเผาอ่ะมันมีไก่ย่างอื่นด้วยเหรอ
โอ้โอ้โอ้สีเหลืองเคยร้อง
อ๋อ
นะจำเพลงสีเหลืองได้ไหม
ไก่ย่าง
หนึ่งสองสามไก่ย่างถูกเผาเอ้าไก่ย่างถูกเผาเอ้ามันจะถูกไหมเสียบเอ้ามันจะถูกไหมเสียบเอ้าเสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวาเอ้าร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเอ้าไก่ย่างถูกเผา
อ้าว
ไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเสียบเอ้ามันจะถูกไหมเสียบเอ้าเสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเอ้าร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเอ้าร้อนจริงๆร้อนจริงๆน้องบอกปล่อยหนูไป
เฮ้ยสนุกเหมือนกันนะแกล้งน้องอะ
สนุกเหมือนกัน
เอ้ยไม่ร้ายดีไม่ร้ายดีน่ารักมัน
ก็ถ้าหนูยื่นมือให้ทุกคนพูดว่าพิมพ์นะคะ
ได้ค่ะ
แตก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 เสียงอะไรนะเสียงอะไร เสียง
พิมพ์
เสียง
พิมพ์
สวัสดีค่ะพิมพ์ BNK48 ค่ะ
สารภาพอย่างหนึ่งในบ้านเมื่อกี้ตอนที่น้องพูดว่าแตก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 อะในหัวคือแตกแตกแตก machine โอเคคนสุดท้าย
ปิด job ปิด job
อันนี้เพลงอะไรนะคะ
โมเน่
ไม่
เพลง
เพลงโมเน่แล้ว
ฮิปโปค่ะ
ฮิปโป
ฮิปโปต้องตัวใหญ่นะ
สามสี่
ฮิป
ฮิปฮิปฮิปโปโอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายลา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 อ้าวฮิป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 โปโอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายลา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 อ้าวฮิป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 
แนะนำตัวเลย
จะพูดแก้มหนูยืดได้ตลอดเลย
แบมบูไหม
โอเคแคทเพชร
ถ้าหนูยื่นมือให้ทุกคนพูดว่าโมเน่โมเน่นะคะ
นะคะ
นะคะ
นะคะเลยเหรอ ตลกอ่ะ
ทุกคนหยุดก่อนอย่าเพิ่งไปมานี่มานี่
โมเน่โมเน่
สวัสดีค่ะโมเน่ BNK48 ค่ะ
เฮ้ยได้ดิ
อุ้มขี่คอเลยไหมล่ะ
จริงเหรอน้องตัวนิดเดียวเอง
ทำไมอ่ะทำไมอุ้มน้องอุ้มยากเหรอ
ว้าว
เอ้ยทำไมโมเน่ตัวแข็งอ่ะนะลูก
โอ้ระวังลูกระวังลูกพี่ปันอุ้มกลับบ้านนะพี่ปันชอบเด็กปันเด็ก
เฮ้ยได้อยู่หน้าใกล้เคียงอยู่ลองยิ้มดิยิ้มตาติดิยิ้มตาปิดดิ
แฮ่ดิแฮ่แฮ่ฉลามฉลาม
เหมือนนะเหมือนนะว่าไป
พี่ปันพี่ปันอุ้มหนูด้วย
ทำไมทำเสียงแบบแห่
ขอบคุณค่ะ
น้องขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
หมดแรง
เหนื่อย
ฮิป
หนึ่งสองสามจนว่าหลงสนฝนใส่ไล่พินโดดดีโด
ตึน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 
ประมาณนี้
เยี่ยมโอ้ใส่เต้นเลยเนี่ย
อ่ะก่อนจะไปเบรกให้น้องฝาก IG หรือว่ามีอะไรอยากนำเสนออีกไหมคะ
ก็ฝาก IG ด้วยนะคะ mone.bnk40official ค่ะ
อีกสักพักก็มาพบกันใหม่ในเบรกสุดท้ายของเราแล้ว
เยี่ยม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ก็เมื่อวานนะคะเป็นวันหยุดใช่ไหมนี่อ่านตามสคริปต์เลยเมื่อวานก็เป็นวันหยุดที่สำคัญกับใครหลาย ๆ คน เพราะอะไรคะเพราะว่าเมื่อวานเป็นวันแม่นั่นเองค่ะเลยอยากจะตั้งคำถามว่า
อ่านเลยไหม
quotation mark เพื่อนๆ พี่ๆ ที่กำลังดูไลฟ์เมื่อวานได้มีโอกาสทำอะไรในวันแม่บ้างคะ quotation mark ปิด
โอ้แล้วต่อไปสคริปต์ต่อไปคือ
สคริปต์ต่อไปคือ
ต้องอ่านจริงๆเหรอ พวกเราก็ได้หยุดอยู่บ้านกับคุณแม่เหมือนกันค่ะ หยุดปะเนี่ยหยุดปะเนี่ยจริงๆบางคนมีงานหยุดนะหยุดโอเค
ฉันหยุด
กันตื่นกี่โมงคะเมื่อวาน
บ่ายสอง
เฮ้ยพี่เที่ยงเองวันรุ่งขึ้นหนูจะนอนจนหมอนขาดคือแบบ
อุ๊ย
passion มากตื่นเร็วเชย
จริงๆ ทุกคนมาคอมเมนต์เที่ยงไม่ได้แปลว่าเร็วนะคะ
เออใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเมื่อก่อนก่อนเข้าวงอ่ะตื่นประมาณ9โมงตลอดเลยเว้ย
จริงเหรอ
แต่รู้สึกตอนเนี้ย9โมงเช้าเช้ามาก9โมง
เออ
เราได้ทำอะไรกับแม่ไหมคะหมายถึงไม่การเฮ้ย
พี่เข้าใจปันพี่เข้าใจ
สองคนนี้ไม่ได้เลย
พี่เข้าใจ
เป็นปันที่ร้ายกาจ
พี่
สรุป
เรื่องแม่
เรื่องแม่เป็นไงบ้าง
มีใครไหว้วงไหว้แม่บ้าง
แบมบูเห็นปะ เห็นแบมบูปะยอมใจ
อะไรขนาดนั้น
ตอนแรกหนูดูเอ๊ะใช่ member วงเราหรือเปล่าคือไม่คิดว่ามี member วงเราจะมีใครแบบไปสุดขนาดนี้
ใช่ใช่
ยอมใจมาก
ถามว่าเราสามคนจะทำอะไร ไม่มี
ไม่มี
เดี๋ยวไล่เลยพี่ตื่นเที่ยงลงไปกินข้าวขึ้นมาอาบน้ำปั่น
อ่ะ อ่ะ อืม
greeting เสร็จแล้วรอบแรก
รอบแรก
คิดในใจนะว่าแบบอยากเขียนจดหมายอ๋อพอปั่น greeting ไลฟ์เสร็จอ๋อไม่เขียนละกันลงไปข้างล่างแล้วก็ลงไปนอนแบบเนี้ยแม่แล้วแม่ฮะอะไรแม่ไม่รู้ตัวเพราะว่าปกติไม่ทำอะไรแบบนี้
อ่า
แม่รักนะแล้วแม่ก็หัวเราะแบบแม่หัวเราะแบบ
นึกภาพออกเลยอ่ะ
ปกติไม่เคยทำอะไรอย่างนี้
แม่ทำตัวไม่ถูก
ใช่
นี่ได้มาจาก BNK ป่ะเนี่ย
ไม่เคย
BNK หล่อหลอมให้เป็นลูกที่ดี
ใช่
เออ
เอาดีเข้าตัวครับ แล้วเราล่ะครับทำอะไร
ดิฉันอ่ะไล่เลยบ่ายสองตื่น
อ่ะ อืม
ตื่นบ่ายสองแล้วก็ลงมากินข้าวดูซีรีส์ไปนิดนึงอย่างงี้แล้วก็นอนต่อเพราะว่าง่วงมากดูซีรีส์ไปแล้วก็ง่วงก็เลยนอนไป แล้วประมาณ4 โมงก็ลุกขึ้นไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จออกไปกินข้าวกับที่บ้านไปรับอากงอาม่าด้วยก็กินข้าวด้วยกันโต๊ะจีนตามสไตล์ <laughs> กินอาหารจีนเสร็จแล้วก็กลับมาขึ้นไปอาบน้ำนอนนอน
นอน
แค่นั้น
จบปิ้งเย้
จบปิ้ง
มันดูดีตรงแบบกินข้าวกับครอบครัวแล้วนะเมื่อกี้
อันนี้ยังดูดีนะ อันนี้ตื่นมาคือตื่นบ่ายโมงไงแม่ตื่นเช้ามาให้อาหารหมาแมวเสร็จแล้วแม่ป่วยไงแม่นอนทั้งวันก็คือไม่เจอแม่เลย
อ๋อ
ก็คือแม่นอนพักเสร็จแล้วนี่ก็อะไรอะทำงานบ้านเพราะว่าไม่มีจานจะกินข้าวค่ะเพราะแม่ป่วยปุ๊บไม่มีคนล้างจาน ก็เลยต้องล้างจานเสร็จแล้วก็ทำกับข้าวแล้วก็เก็บของในบ้านเพราะว่าฝุ่นก็คืออย่างนี้นะเป็นนิ้วเสร็จแล้วก็ขึ้นไปปั่น greeting ปั่นสักพักหนึ่งเอาเสียงข้างบ้านมาดังอ่ะลงข้างล่างใหม่ลงข้างล่างชวนตันกินข้าวเย็นเสร็จปุ๊บนอน นอน
นอน
ก็คือไม่มีอะไรเลย ไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรทั้งนั้น
ไม่วันแม่ทุกวันเรารักแม่ทุกวันอยู่แล้วเราทำให้เป็นปกติ
จริงๆ ใจเพราะว่าแบบว่า ไม่งั้นเดี๋ยวแม่จะคิดว่าเราอะทำเอาหน้าเพราะว่าวันนี้เป็นวันแม่
เพราะขนาดเมื่อวาน
ปกติก็ไม่เห็นทำเลยอะไรเงี้ย
บอกรักแม่แม่ยังขำเลยเอาจริง
แม่ไม่เชื่อ
ปกติอะปีก่อนๆอะไรเงี้ยชอบซื้อของขวัญให้แม่ให้แม่ปันกับปอมปอมก็เท่าไหร่มา ปีนี้จะซื้ออะไรให้มาดีแล้วคือแม่เกิดวันที่ 9 วันแม่วันที่ 12
อ๋อมัน
ก็เลยมันใกล้กันมากก็เลยแบบว่า
รวบยอด
จะมีของขวัญวันแม่และของขวัญวันเกิดแม่ก็เลยแบบว่าก็มีบางทีก็ซื้อลิปสติกซื้อกระเป๋าอะไรอย่างงี้ ปีนี้แห้งแห้ง <laughs> ปีนี้แม่น่าจะแบบปีนี้จะอะไรมานะอ๋อไม่มีค่ะแม่
นี่ปกติก็ซื้อแค่ของขวัญวันเกิดพอรู้สึกว่าก็วันเกิดแม่ไงวันแม่ไม่ใช่วันเกิดแม่ไม่เป็นไร
วันแม่เออ
ซื้อวันเกิดครั้งเดียว
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนดูเป็นลูกที่ดีอะหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเลย
เฮ้ยดี